ราชบุรีนะตลาดนัดบางแพ ท่าราบแห่งนี้นะครับ วันนี้ ที โอ เอ นะครับนำทีมงานนะครับจาก ที โอ เอ The King of Wood ปี สาม นะครับ ปีนี้ตั้งชื่อว่ากล่องเปลี่ยนชีวิต กล่องนี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของช่าง ช่างไม้ช่างสีให้เป็นราชาแห่งช่างไม้ ราชาแห่งช่างสีครับ มีตำแหน่งมีเงินรางวัลสูงสุดกว่า หนึ่ง ล้านบาทสำคัญมากพิเศษสุดๆ พี่น้องชาวราชบุรีนะครับ ใครก็ตามรู้จักช่างสีช่างไม้ตื่นตัว แล้วรับเอกสารได้เลยนะครับ การแข่งขันปีนี้นั้นง่ายมากครับ รับสมัครช่างสีช่างไม้รวมตัวกัน สาม คนต่อหนึ่งทีมนะครับ ไม่จำกัดว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่จำกัดเพศวัยอายุวุฒิการศึกษา จะเป็นช่างประสบการณ์สูงรุ่นเก่า ช่างใหม่มีฝีมือมาเลยครับ รวมตัวกันไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ทีมงานของเรามามอบ มีเอกสารมามอบให้มีเบอร์โทรตอกย้ำกันด้วยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ ก็โทรไปสอบถามได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย รอบแรกของกล่องเปลี่ยนชีวิตก็คือไปรับกล่องก่อนเลยที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ ที โอ เอ นะครับ อย่างที่บางแพนี้ก็ไปที่ร้านของเจ๊จิวก็ได้ หรือว่าร้านของพี่อู๊ดก็ได้ หรือสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ได้ก็ได้นะฮะว่าร้านไหนที่มีกล่องไปรับกล่องเปลี่ยนชีวิตก่อนนะครับ ในกล่องจะมีคู่มือมีสีมีทินเนอร์นะครับ มีซองไปรษณีย์และที่สำคัญก็คือมีไม้ใช้ไม้ในการแบ่งเฉดทาสี แล้วก็เลื่อยเป็นหางเอี่ยวนะครับ จากนั้นเนี่ยส่งชิ้นงานมา ถ้าชิ้นงานสอบผ่านคณะกรรมการบอกผ่าน คุณได้เป็น สิบเจ็ด ทีมของแต่ละภูมิภาคนะครับ นะฮะคุณก็ได้เข้ามาแข่งขัน ซึ่งมีการมาชิงเงินรางวัลหลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ ติดตามการแข่งขันครั้งนี้สำคัญมาก เป็นของขวัญของพี่น้องช่างสีช่างไม้ และนี่คือ ที โอ เอ The King of Wood ปี สาม กล่องเปลี่ยนชีวิตแล้วพบกันนะครับ ขอบคุณมากครับ